ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง จองเวร บทที่ 47 หลังจากที่เจียงหรวนกลับตำหนักฉือหนิง หญิงสาวอ่านหนังสืออยู่พักหนึ่งก็รู้สึกเบื่อขึ้นมา จึงชวนโล่จูไปเดินเล่นยังอุทยานบุพชาติ เพิ่งจะเดินชมดอกไม้ได้ไม่นานก็พลันได้ยินน้ำเสียงตื่นเต้นยินดี เสียงหนึ่งดังขึ้น องค์หญิงหงอานได้โปรดช้าก่อนเจียงหรวนหมุนตัวกลับไปพบว่าไม่ไกลนักคือชายหนุ่มผู้หนึ่ง ในอาภรณ์สีเขียวตลอดกาย ผิวพรรณขาวสะอาด ดูมีสง่าราศี จากเนื้อผ้าของชุดที่สวมใส่ คาดเดาได้ว่าคงจะเป็นขุนนางระดับสูงในราชสำนัก ทว่าเขากลับยืนมองนางด้วยสีหน้าปรีดายิ่ง เหมือนนักเรียนที่กำลังมองมาอย่างอาจารย์ที่เลื่อมใส หลิวหมิ่นเห็นหญิงสาวหันกลับมาตามเสียงเรียก ดวงตาก็ให้ทอประกายวาวาม ขึ้นอย่างประหลาดเขาเดินขึ้นหน้าไปหลายก้าว พยายามรักษามารยาทของผู้มีการศึกษา ด้วยการยืนห่างจากเจียงหรวนพอประมาณ ชายหนุ่มใช้สายตาคมกริบของตน กวาดมองเจียงหรวนแล้วกล่าวอย่างอ่อนโยน โบราณว่าผู้ทรงธรรมใช้หลักคุณธรรมปกครองแผ่นดิน ก่อให้เกิดความรุ่งเรือง หากไร้คุณธรรมแผ่นดินจะเสื่อมทราม ทว่ามีบัณฑิตผู้หนึ่งกล่าวเอาไว้อีกว่า แม้หลักคุณธรรมจะเป็นสิ่งประเสริฐ แต่ก็ยากจะใช้กับไพร่ฟ้า กฎหมายที่เคร่งครัดเท่านั้นจึงจะควบคุมคนหมู่มากได้ ใต้หล้าและประชาราษฎร์จึงจะอยู่อย่างเป็นสุข ข้าเองได้ฟังก็จนปัญญา ครุ่นคิดร้อยตลบ ทว่าไร้คำตอบ จึงน้อมรับคำชี้แนะจากบัณฑิตผู้รู้ ถ้อยคำเหล่านี้คือประโยคที่ผู้กันเทพ เขียนถึงเขาเป็นครั้งแรก เป็นคำถามที่ธรรมดานัก แต่สามารถเปลี่ยนแปลงหลิวหมิ่นได้ทั้งชีวิต เจียงรวนอมยิ้ม หันไปจ้องมองชายหนุ่มชุดเขียวตรงหน้า หลิวหมิ่น เขาขึ้นมาเป็นขุนนางอันดับหนึ่ง ได้เช่นเดียวกับที่เคยเป็นในคราวก่อน แต่ครั้งนี้ชีวิตเขาหาได้ลำบากลำบนเหมือนในอดีตไม่ทว่าสุขสบายดั่งเมฆน้อยที่ลอยเลื่อน เส้นทางชีวิตของแต่ละคนล้วนมีไว้ให้เจ้าของดวงชะตาฝ่าฟัน หลิวหมิ่นเป็นคนเถนตรง มีความรู้มากมาย ย่อมต้องมีสักวันที่เขาจะประสบความสำเร็จได้ หลิวหมิ่นมองสตรีที่โปรยยิ้มบางๆตรงหน้า เกรงว่าราชครูหลิวคงจะถามผิดคนแล้ว เจียงรวนตอบอย่างนอบน้อม ชั่วขณะนั้นในใจของเขาพลันบอกกับตัวเองว่าต้องเป็นนางแน่ คือเจียงรวนผู้นี้อย่างไม่ต้องสงสัยชายหนุ่มมีคำถามมากมายที่จะไถ่ถาม เช่นว่านางรู้คำถามของฮ่องเต้ได้อย่างไร เหตุใดนางถึงได้ช่วยเหลือเขา และเพราะเหตุใด หลังจากที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว นางถึงได้หายไปจากชีวิตอย่างสิ้นไร้เยื่อใย นางไม่หวังสิ่งตอบแทนจากเขาบ้างเลยหรือ เจียงรวนกล่าวออกมาเบาๆ หากท่านราชครูหลิวไม่มีสิ่งใดแล้ว ข้าขอตัวก่อน กล่าวจบก็ทำท่าจะหมุนตัวจากไป คิดไม่ถึงว่าจะถูกอีกฝ่ายรั้งเอาไว้ ยามนี้หลิวหมินไม่ได้สนใจมารยาทใดๆอีกแล้ว เขาถือวิสาสะคว้าข้อมือของนางไว้แน่นด้วยความลืมตัว โดยกลัวว่าจะตามหานางไม่เจออีก โลจูตกตะลึง สีหน้าพลันเปลี่ยนเป็นไม่พอใจ โชคดีที่ตอนนี้ในอุทยานบุพชาติไม่มีผู้อื่น สาวใช้จึงรีบกล่าวตำหนิ เสียที ท่านเป็นถึงราชครู เหตุใดถึงได้เสียมารยาทกับสตรีเช่นนี้เล่าเจ้าคะ โปรดปล่อยมือองค์หญิงของข้าเถอะ ใครมาเห็นเข้าจะไม่งาม หลิวหมินที่กำลังนึกหวาดกลัวการสูญเสียมิได้ใยดีคำทักท้วงของใครทั้งนั้น เขายังคงดึงดันกระชับข้อมือน้อยเอาไว้แน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย รักคนตัดพ้อจ้องมองเจียงรวนนิ่ง ในที่สุดก็เปล่งเสียงแหบห้าวออกมา ที่แท้ก็เป็นท่าน เจียงรวนสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ ก่อนจะผ่อนออกมาแล้วตอบ เสียงเรียบว่า ใช่ เป็นข้า ดวงตาของหลิวหมินเหมือนมีประกายไฟแล่นผ่าน ชายหนุ่มพลันหอบหายใจถี่ จากนั้นก็รวบรวมกำลังเอ่ยถาม เหตุใดจึงช่วยเหลือข้าหรือ เจียงรวนขมวดคิ้วแน่น ข้ามิได้ช่วยท่าน หากแต่ช่วยประชาชนของแคว้นต้าจิน ถ้าวันนั้นมีผู้เข้าแข่งขันที่เหมาะสมกว่าท่าน ข้าก็ย่อมให้การช่วยเหลือ ถ้าวันนั้นมีผู้เข้าแข่งขันที่เหมาะสมกว่าเขา นางก็จะยื่นมือเข้าช่วยเช่นเดียวกันอย่างนั้นหรือ สติตั้งมั่นของหลิวหมินดุจจะหลุดลอยคว้าง จิตใจให้บังเกิดอารมณ์บางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เป็นความรู้สึกที่ผสมปะปนกัน ระหว่างความสิ้นหวัง โกรธเคือง เสียดายและน้อยใจ ห่วงอารมณ์เหล่านี้ ประหนึ่งว่าถูกผูกติดเข้าด้วยกัน ยิ่งทำให้มือที่จับแขนของเจียงรวนไว้นั้น เกร็งแน่นยิ่งขึ้น แน่นเสียจนเจียงรวนแทบจะทนไม่ไหว ทันใดนั้นเสียงขู่คำราม ด้วยความเกรี้ยวกราดก็แผดก้องราวกับอสนีบาตก็ดังขึ้นมาทางด้านหลัง เป็นน้ำเสียงเย็นเยียบจากความไม่พอใจ แฝงด้วยอารมณ์หวงแหนอย่างน่าประหลาด ปล่อยนาง คนทั้งคู่หันขวับไปมองพร้อมเพรียงกัน สายตาปะทะเข้ากับร่างสูงตระหง่าน และใบหน้าดุดันของท่านอ๋องจินอิงเซียวเสาเข้าพอดี เซียวเสาก้าวอาจตรงเข้ามาหาอย่างไม่พอใจ เขาเดินตามหาเจียงรวนอยู่นาน พอหาตัวพบกลับต้องมาเห็นนางถูกหลิวหมินจับมือถือแขนเอาไว้แน่นชายหนุ่มถึงได้รีบเข้ามาขัดขวาง ทั้งที่ตลอดชีวิตวัยหนุ่มก็ไม่เคยทำตัวไร้มารยาทกับขุนนางด้วยกันเช่นนี้เลยสักหน เมื่อหลิวหมินเห็นว่าเป็นเซียวเสา แม้จะตกใจจนใบหน้าซีดเผือดแต่ก็มิได้ปล่อยมือที่จับเจียงรวนเอาไว้เสี่ยวเสาเห็นเช่นนั้นดวงตาก็ยิ่งวาวโรจน์อย่างร้ายกาจแล้วกระชากร่างของอีกฝ่ายออกมาสุดแรงหลิวหมินหาใช่บุรุษร่างเล็กเขาทั้งสูงใหญ่ไหล่กว้างทว่าด้วยความเป็นบัณฑิตจึงทำให้พละกำลังทางกายไม่อาจเทียบได้กับเซียวเสาที่ฝึกวรยุทธ์มาทั้งชีวิตเมื่อถูกอีกฝ่ายกระชากออกมาจึงส่วนเซไปหลายก้าวเขารู้สึกว่าตลอดทั้งร่างรวดร้าวเหลือประมาณใบหน้าพลันขาวซีดในศีรษะให้มึนงงไปหมด เจ้าเป็นอย่างไรบ้างเซียวเสาหันกลับมาถามเจียงรวนหญิงสาวถลึงตาจ้องตอบอีกฝ่ายที่ทำตัวราวกับนักเลงหัวไม้เช่นนี้นางทั้งเก้อเขินทั้งขุ่นเคืองยิ่งนักหม่อมฉันไม่เป็นไรแต่ว่าท่านอ๋องเซียวกระหม่อมกำลังพูดคุยธุระอยู่กับองค์หญิงราชครูหนุ่มตวาดท่านอ๋องอย่างไร้ความยำเกรงยิ่งได้เห็นว่าเจียงรวนสนิทสนมกับเซียวเสามากถึงเพียงนี้เขาก็ยิ่งขมวดคิ้วแน่นจนแทบจะเป็นปมเดียวเจียงรวนจะมาสนิทสนมกับลูกขุนนางกบฏผู้นี้ได้อย่างไรเซียวเสารีตาชำเลืองมองหลิวหมิน นึกว่าใครที่แท้ก็ราชครูที่ปรึกษาคนที่ฮ่องเต้โปรดปรานเมื่อ3 ปีก่อนหลิวหมินผู้นี้สอบเข้ารับราชการในตำแหน่งจองหงวนฝ่ายบุญอนาคตขุนนางในราชสำนักก้าวหน้าอย่างรวดเร็วจนบัดนี้ได้กลายมาเป็นขุนนางคนสำคัญของวังหลวงไปแล้วอันที่จริงหลิวหมินมีหลายส่วนที่น่ายำเกรงแต่น่าเสียดายที่เขาไม่เคยใส่ใจคนผู้นี้เลยสาเหตุก็เพราะเซียวเสารู้ดีว่าเมื่อ3 ปีก่อนเจียงรวนเคยส่งจดหมายหาหลิวหมินเนื้อความคือประโยคคำถามที่ฮ่องเต้ใช้เป็นข้อสอบจองหงวนมิต้องกล่าวถึงว่าเจียงรวนล่วงรู้คำตอบของฮ่องเต้ได้อย่างไรเพราะเพียงแค่เหตุผลที่นางช่วยเหลือหลิวหมินจนได้ดิบได้ดีป่านนี้หน่วยจินอีเว่ยก็ยังต้องสืบหาสาเหตุไม่พบหลังจากที่หลิวหมินได้รับตำแหน่งแล้วเจียงรวนเองก็หาได้ติดต่อหรือมีสัมพันธ์อื่นใดกับชายผู้นี้ไม่ แล้วเหตุใดวันนี้ทั้งสองจึงมีท่าทีฉุดกระชากลากแขนกันไปมาในอุทยานบุพชาติเช่นนี้เล่า หลิวหมินเองก็พอได้เห็นเจียงรวนสองตาก็ตื่นเต้นเป็นประกายจนไม่อาจรักษาท่าทางสุขุมน่าเลื่อมใสของราชครูเอาไว้ได้เซียวเสาขบกรามแน่นตอบหลิวหมินด้วยน้ำเสียงห้วนสั้นองค์หญิงหงอานมีธุระอยู่กับข้าน้ำเสียงเย็นเยียบเช่นนี้ทำให้หลิวหมินหนาวสะท้านทั้งแผ่นหลังโลจูมองไปทางหลิวหมิน แล้วหันกลับมามองเซียวเสาบางพลางกระพริบตาปริบๆในใจก็คิดว่าคุณหนูของนางช่างเป็นที่หมายปองของบรรดาบุรุษเสียเหลือเกินแต่ว่าหากจะให้นางช่วยออกความเห็นนางคงอยากให้คุณหนูเลือกท่านอ๋องเซียวเสาน่าจะดีกว่า เพราะท่านอ๋องหน้าตาคมเข้มท่วงท่าสง่างามเป็นที่สุด ราชครูหลิวก็ดีอยู่หรอกทว่าอุปนิสัยของบุรุษที่เป็นบัณฑิตนั้นคำโบราณก็กล่าวไว้ชัดเจน คนยากจนข้นแค้นมักซื่อสัตย์จริงใจทว่าบัณฑิตผู้มีความรู้นั้นไซยิ่งกว่าตลบตะแลง แน่นอนว่าท่านอ๋องเซียวก็หาใช่จะยากจนข้นแค้นไม่ เขาเป็นถึงท่านอ๋องสูงศักดิ์แห่งราชสำนักต้าจิน เลือกเขาย่อมดีกว่าเลือกท่านราชครูนัก โลจูหารู้ไหมว่ายามนี้เจียงรวนไม่ได้นึกอยากจะเลือกใครทั้งนั้น นางไม่คิดที่จะต่อความใดๆ หรือเป็นตัวการให้บุรุษสองคนต้องมาหมางใจกัน ยิ่งตอนนี้ยังอยู่ในวังหลวง หากโชคร้ายเกิดมีผู้ที่หมายตาจ้องเล่นงาน นางมาเห็นเหตุการณ์ฉากนี้เข้า อาจนำเรื่องนี้มาให้ร้ายนางได้ ตอนนี้หลิวหมิ่นล่วงรู้แล้วว่า คนที่ลึกลับผู้นั้นก็คือเจียงรวน ในวันหน้าหากมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับนาง เขาคงไม่นิ่งดูดายสำหรับผู้ที่นางเคยช่วยเหลือ ขอสิ่งตอบแทนเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว เมื่อคิดได้ดังนั้นเจียงรวนก็หันไปยิ้มแล้วกล่าวกับหลิวหมิ่นว่า ท่านราชครู หากวันนี้ไม่มีเรื่องอื่นใดแล้วข้าต้องขอตัวก่อน เพราะข้ามีธุระที่ต้องหารือกับท่านอ๋องเซียวอีกมาก ดวงตาของเซียวเสาทอประกายแห่งชัยชนะออกมาแวบหนึ่ง ตรงข้ามกับสีหน้าของหลิวหมินที่หม่นคล้ำลงเล็กน้อย ท่านราชครูหันมาสบสายตากับเจียงรวนอย่างลึกซึ้ง จากนั้นก็กุมมือคำนับ องค์หญิง แล้วพบกันใหม่ กล่าวจบก็พยักหน้าให้เซียวเสาแล้วสาวเท้าจากไป เซียวเสามองหลิวหมินเดินห่างออกไปด้วยสายตาเย็นยะเยือก เจียงรวนกรอกตามองฟ้า กอดอก แล้วเอ่ยถามเสียงดุ พี่ชาย วันนี้ท่านเข้าวังมาด้วยเหตุใดมิใช่ว่าช่วงนี้ท่านมีกิจธุระยุ่งยากมากมายหรอกหรือ เซียวเสาคว้าข้อมือของหญิงสาว แล้วจูงให้ก้าวเดินไปด้วยกัน ข้าได้ยินมาว่าเจ้าพบเซียนโหยหรือ เจียงรวนไม่ได้มองเขาเพียงพยักหน้าตอบ แค่หนึ่งหน เซียวเสาขมวดคิ้วแน่น เซียนโหยเป็นคนเช่นไร เขาย่อมรู้ดี ในวังหลวงแห่งนี้หากมีสตรีที่งดงามสักครานโฉมแล้ว ย่อมต้องถูกเซียนโหยหมายปอง กระทั่งเกี่ยวผาให้มาเป็นสมบัติส่วนตนทุกรายไป เจียงรวนในตอนนี้ก็งดงามสะพรั่งเต็มตัวด้วยวัยสาวแล้ว เซียนโหยจะปล่อยให้นางหลุดลอยไปได้หรือ อยู่ๆเขาก็เอ่ยถาม ตอนนี้เจ้ามีแผนการใดในใจหรือ แผนการหรือ เจียงรวนมองดูเขาอย่างไม่ประสา อายุเจ้าก็ถึงวัยออกเรือนแล้ว อีกทั้งยังเป็นถึงองค์หญิงที่ไทเฮาแต่งตั้ง เจียงซินจือเองก็โดดเด่นมากด้วยผลงาน ย่อมมีคนมากมายที่ต้องการตัวเจ้า เรื่องออกเรือน คงถูกทาบทามไม่ช้าก็เร็วเป็นแน่ วาจาของเซียวเสากล่าวไว้ไม่ผิด ตั้งแต่เจียงรวนกลับวังมาครั้งนี้ คนประเภทไหนไม่เคยประสบ ก็เป็นอันได้ผ่านพบไปเสียหมด อยู่ๆนางก็กลายเป็นหญิงสาวเนื้อหอมที่ใครๆหมายปอง เจียงรวนให้รู้สึกไม่สบายใจยิ่งนัก นางฟื้นขึ้นกลับมาครั้งนี้ เพื่อติดตามทวงถามหนี้แค้นมิใช่มาตามหาคนรักหม่อมฉันไม่เคยคิดจะออกเรือนไปกับคนแปลกหน้าเจียงรวนตอบเสียงเข้มการออกเรือนก็คือการร่วมใช้ชีวิตกับคนแปลกหน้าไปตลอดอายุไข ชีวิตที่สองที่ได้มานี้นางจะไม่ยอมให้ตัวเองโง่งมกับเรื่องนี้อีกแล้วเซียวเสาสังเกตเห็นประกายขมขื่นในดวงตาของเจียงรวนก็ให้นึกประหลาดใจแล้วเอ่ยถามออกไปอย่างไม่รู้ตัว คนแปลกหน้าคำคำนี้รวมถึงข้าด้วยหรือไม่วาจาเช่นนี้ช่างกล้าถามออกมาได้อย่างไรแม้แต่เซียวเสาเองก็ยังตกใจเดิมทีเขาเป็นคนที่ทำสิ่งใดล้วนแล้วแต่มีหลักการคิดอ่านใคร่ครวญก่อนพูดเสมอทั้งยังสงบนิ่งเยือกเย็นทว่าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเจียงรวนชายหนุ่มกลับรู้สึกเหมือนสมองว่างเปล่าจนกระทำการสิ่งใดโดยไร้การยั้งคิดไปเสียทุกครั้งเซียวเสาไม่รู้ว่า เจ้าความรู้สึกแปลกประหลาดในหัวใจที่มีต่อเจียงรวนนี้คือความรู้สึกใด เจียงรวนเองก็ตอบคำถามของเขาไม่ได้เช่นกัน เรื่องนั้น เซียวเสาพลันได้สติขึ้นมาจึงรีบกล่าวแทรกมิต้องตอบเขามองใบหน้าของนางแล้วถามเพื่อเปลี่ยนเรื่องสนทนา ยารักษาบาดแผลที่ข้าให้ไปเจ้าได้ใช้แล้วหรือไม่ใช้แล้วเพคะเป็นยาที่ดีมากเจียงรวนอมยิ้มบางๆขณะก้มหน้างุดเสี่ยวเสาเม้มปากแน่นวันหน้าข้าจะหามาให้เจ้าอีกสักหลายขวดยาสมานแผลเหล่านี้เป็นยาที่ท่านปรมาจารย์ปาฉีคิดค้นขึ้นทองพันชั่งก็ยากที่จะซื้อได้ทว่าชายหนุ่มกลับนำมารักษารอยแดงบนใบหน้าของเจียงรวนหากว่าท่านอาจารย์รู้เข้าจะต้องตำหนิเขาว่าเป็นศิษย์อกตัญญูแน่เจียงรวนเงยหน้าขึ้นมองเซียวเสาอย่างไม่รู้ตัวพอดีกับที่เขาก้มหน้าลงมาสบตาหญิงสาวนับว่าเป็นสตรีที่มีความสูงพอสมควรทว่าสูงได้เพียงอกของนักรบเช่นเขาเท่านั้นเซียวเสาในยามนี้มีดวงตาดำขลับระยิบระยับดุจดวงดาวใบหน้าของชายหนุ่มอิ่มเอิบไปด้วยความรู้สึกประหลาดล้ำบางอย่างซึ่งระยะหลังมาจะเผยให้นางได้เห็นอยู่บ่อยครั้งมิรู้ว่าเจ้าตัวจะรู้หรือไม่สายตาเช่นนี้ช่าง เจียงรวนหลูบตาด้วยความเขินอายพวงแก้มร้อนเผาราวกับถูกไฟลนจนแม้แต่ใจตัวเองก็ไม่อาจควบคุมได้ให้เตลิดทะยานไปไกลเสียแล้วนางลอบตำหนิตัวเองในใจไปประโยคนึงโดยไม่คิดจะให้ท่าทางเคอะเขินของตนเองปรากฏต่อหน้าของเขาเลยแม้แต่น้อยทว่าช้าไปเสียแล้วมุมปากของพี่ชายผู้นี้กำลังยกยิ้ม หลังจากเจียงเฉวียนมิได้เข้าวังมาปฏิบัติหน้าที่อยู่หลายวันสุดท้ายเขาก็ยอมออกเดินทางออกจากประตูใหญ่ของจวนตระกูลเจียงแม้ว่าตอนนี้อยู่ในวังหลวงจะถูกสายตาของบรรดาขุนนางเย้ยหยันดูแคลนสักเพียงใดเขาก็พยายามนิ่งเฉยไว้แม้ว่าตอนที่ออกจากท้องพระโรงแล้วก็ยังมีเสียงซุบซิบนินทาติดตามมาทางด้านหลังไม่น้อยเขาก็ทำได้เพียงพยายามข่มใจเดิมทีเจียงเฉวียนเป็นคนหยิ่งผยองในเกียรติของตนเองมากยิ่งย่อมไม่เคยมีช่วงเวลาที่ต้องเสียหน้ามากมายเช่นนี้มาก่อน ตลอดการเดินทางกลับต้องร้องเร่สารถีให้บังคับรถม้ากลับจวนโดยเร็ว รถม้าวิ่งไปตามทาง จู่ๆก็พลันหยุดชะงัก เจียงเฉวียนหลงนึกไปว่ากลับถึงจวนแล้ว ให้รู้สึกประหลาดใจว่าทำไมเส้นทางกลับจวนวันนี้ถึงได้สั้นนัก พอเปิดผ้าม่านออกมาก็ต้องตกตะลึง เพราะแทนที่จะได้อยู่หน้าจวนเขากลับกำลังอยู่ในป่ารกร้าง ที่มองไม่เห็นผู้ใดสักคน สารถี สารถี เจียงเฉวียนส่งเสียงเรียกด้วยความร้อนรน เรียกอยู่นานก็ไม่มีเสียงขานรับ เจียงเฉวียนให้เย็นวาบไปทั้งใจ เขารีบลนลานลงจากรถม้า เพื่อจะพบว่าคนที่นั่งอยู่หน้ารถม้าหาใช่สารถีคนเก่าไม่ แต่เป็นชายแปลกหน้าคนหนึ่ง เจียงเฉวียนเสแสร้งแกล้งเป็นข่มกลั้นความหวาดกลัวในใจ แล้วเอ่ยถามเสียงแข็ง จะเป็นใครหรือ ชายผู้นั้นพลันระเบิดหัวเราะ พลางปรบมือเบาๆ ตามด้วยเสียงดังแทรกขึ้นมาในอากาศ ก่อนที่จะตรงหน้า ปรากฏร่างของสตรีนางหนึ่ง ทั้งสองเป็นคนแปลกหน้าที่ไม่คุ้นตากันมาก่อน เจียงเฉวียนมองออกไปโดยรอบ แย่แล้ว บริเวณนี้ช่างวังเวงไร้ผู้คน หากตะโกนขอความช่วยเหลือย่อมไร้ประโยชน์ เจียงเฉวียนพยายามสงบสติอารมณ์ เจ้าสองคนคิดจะทำอันใด หากต้องการทรัพย์สินก็พอคุยกันได้ ราชครูเจียงช่างปากกล้าเสียจริง หญิงสาวผู้นั้นพลันหัวเราะเสียงแหลม ถ้าหากพวกเราไม่ได้ต้องการทรัพย์สินเล่า หากไม่ประสงค์ต่อทรัพย์ นั่นก็หมายความว่าจะเอาชีวิตหรือ บนหน้าผากของเจียงเฉวียนยามนี้มีเหงื่อเม็ดโตผุดพรายขึ้นเต็มไปหมด เขาสะกดกลั้นโทสะที่ลุกโหมให้สงบลง แล้วเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน หากมีเรื่องผิดใจกันก็ควรจะเจรจากันก่อน หากพวกเจ้าทำร้ายขุนนางแห่งราชสำนัก รู้หรือไม่ว่าโทษทัณฑ์นั้นใหญ่หลวงนัก ดวงตาของสองวายร้ายทอประกายเหยียดหยันออกมา เจ้าคนผู้นี้กล้าบังอาจตบหน้าว่าที่ฮูหยินของเจ้านายพวกเขา ทำเอานายท่านโกรธเกรี้ยวยิ่งนัก ต่อให้โดนสับเป็นร้อยเป็นพันชิ้นก็ยังไม่สาสม ใบหน้าของฝ่ายตรงข้ามสะท้อนความรู้สึกขุ่นเคืองใจ เจียงเฉวียนเห็นแล้วให้รู้สึกว่าแข้งขาอ่อนไปหมด ชั่วขณะนั้น เขาก็ถูกก้อนหินเล็กๆตีเข้าใส่ที่หัวเข่าจนล้มพับไปอยู่กับพื้น เฮ้อช่างกระดูกอ่อนเสียนี่กระไร จินเอ้อกล่าวอย่างนึกรังเกียจแล้วหันไปทางสตรีที่อยู่ข้างๆ เจ้าจัดการดีกว่า จินซานลูบไม้ลูบมือ เดินเข้าไปใกล้อีกฝ่ายอย่างช้าๆ เจียงเฉียนเห็นดังนั้นก็รีบร้องขอชีวิต แม่นาง แม่นางน้อย โปรดละเว้นข้าด้วย ข้าสามารถให้ทรัพย์สินเงินทองแก่เจ้าได้นะ ใครกันที่ต้องการให้พวกเจ้ามาสังหารข้าหรือ ท่านราชครูเจียงคิดมากไปแล้ว ข้ามิได้จะมาเอาชีวิตท่านสักหน่อย จินซานหัวเราะเสียงดังลั่น วันก่อนได้ยินว่าเพื่อฮูหยินที่คบชู้สู่ชาย ท่านราชครูถึงกับตบหน้าบุตรสาวของตน พวกข้าเป็นชาวยุทธซึ่งเกลียดชังเรื่องไม่เป็นธรรมอย่างที่สุด จึงอยากจะจัดการแก้แค้นแทนสาวน้อยผู้นั้นเสียหน่อย เห็นเจียงเฉวียนยังไม่ทันได้สติกลับมาสีหน้าของจินซานก็เปลี่ยนไป ให้ข้าทวงความเป็นธรรมคืนแก่นางก็แล้วกัน เพี้ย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 เสียงตบหน้าดังติดต่อกัน10 กว่าครั้งท่ามกลางความเงียบสงัดของป่านอกเมืองที่ร้างไร้ผู้คนเสียงฟาดฝ่ามือนั้นดังเสียจนคนฟังแทบจะหูดับหลังจากจัดการเสร็จสิ้นจินซานก็เป่ามือเบาๆแย่เหลือเกินเจ็บมือไปหมด คนที่ได้รับการฝึกฝนจากหน่วยจินอีเว่ยยังไม่เหมือนเช่นคนธรรมดาแรงที่กระทบลงไปแต่ละฝ่ามือนั้นเล่นเอาเจียงเฉวียนแทบจะหมดสติสองตาฝ้าฟางไปหมด แค่เพียงพริบตาเดียวราชครูเจียงก็เหมือนกับหัวหมูที่พร้อมจะถูกชำแหละมิรู้ว่าจินซานจงใจหรือไม่เล็บของนางจึงขูดลงไปบนใบหน้าของเจียงเฉวียนจนกลายเป็นรอยยาวหลายแนวจินซานเห็นเช่นนั้นก็หัวเราะเสียงดังลั่นผิดพลาดไปหน่อยเจียงเฉวียนถึงกับกระอักโลหิต ทำไมเขาต้องมาเจอเรื่องเลวร้ายเช่นนี้ ต้องเป็นเพราะเจียงรวนนางเป็นดาบพิฆาตบุปการีที่ตกลงมาสู่ครอบครัวของเขาจริงๆเขาต้องอยู่ในสภาพแบบนี้เป็นเพราะเจียงรวนทั้งสิ้นอย่างนางไม่ควรถูกเรียกว่าเป็นบุตรสาวของเขาเลยสักนิดต้องเรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรเป็นปีศาจที่ตามอาฆาตจองเวรเสียมากกว่าจินเออร์กับจินซานแก้แค้นให้กับเจียงรวนจนสาสมใจแล้วก็ไม่คิด จะหันกลับไปมองเจียงเฉวียนอีกพวกเขาทิ้งท่านราชครูไว้กลางป่าแล้วจากไปหากเจียงเฉวียนคิดจะกลับจวนตระกูลเจียงก็จำต้องเดินกลับด้วยสองเท้าที่ไร้เรี่ยวแรงของตนสองคนนั้นเดินพลางก็พูดคุยหยอกล้อกันอย่างเริงร่าจินซานกล่าวนายท่านบอกว่าให้พวกเราใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟัน ทำแบบนี้นับว่าถูกต้องหรือไม่ไม่เลวจินเอ้อกล่าวพวกเราทุ่มเทขนาดนี้หากวันหน้าฮูหยินแต่งเข้าจวนมาวันใดเราจะได้รับความดีความชอบเป็นแน่ในที่สุดเจียงเฉวียนก็พาร่างอันบอบช้ำกลับจวนใบหน้าของเขามีรอยนิ้วมือประทับอยู่นับสิบผู้คนที่พบเห็นต่างก็คาดเดาไปหลากหลายบางก็ว่าหรือเขาถูกพวกหญิงนางโลมตบมาเพราะว่าบนใบหน้ายังมีรอยเล็บของสตรีขุดไว้หลายรอยกลุ่มคนเล่านิทานเร่ตามเหลาสุรา ต่างก็นำเรื่องนี้ออกมาถ่ายทอดกันอย่างสนุกปากเรื่องราวของเจียงเฉวียนถูกเสริมแต่งจนกลายเป็นเรื่องขบขันในร้านอาหารที่มีผู้ได้ยินได้ฟังไม่น้อยเจียงเฉวียนกลับจวนคราวนี้ก็เอาแต่ล้มป่วยนอนนิ่งอยู่บนเตียงณตำหนักอ๋องจินอิงจินเอ้อกลับมาถึงก็รายงานเรื่องของเจียงเฉวียนให้เซียวเสาได้ทราบเซียวเสานั่งอยู่หน้าโต๊ะหนังสือเพื่ออ่านจดหมายเป็นข่าวด่วนของแดนหนานเจียงที่มาเร็วรีบนำมาให้ชายหนุ่มไม่ได้เงยหน้าในขณะกล่าวทำดีมากไปรับรางวัลได้นายท่านจะให้คนไปแจ้งองค์หญิงด้วยไหมขอรับมิฉะนั้นองค์หญิงย่อมไม่รู้ว่าเรื่องนี้นายท่านเป็นผู้ลงมือจินเอ้อเป็นห่วงผู้เป็นนายด้วยเกรงว่านอกจากจะไม่ยอมอวดผลงานแล้วสิ่งที่ทำลงไปเพื่อยอดประทูลในครั้งนี้ความดีความชอบ อาจตกไปอยู่ในมือของผู้อื่น แม้ว่าในยามปกติหน่วยจินอีเว่ยจะทำงาน โดยไม่เห็นแก่สินจ้างรางวัลใดๆก็ตาม ทว่าหากได้ใจสาวงามมาครอง ย่อมเป็นเรื่องดีมิเสียแรงเปล่า ไม่จำเป็นเสวียนเสายังคงจับจ้องอยู่ที่จดหมาย สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดก็เพื่อให้เจียงเฉวียนได้รับการลงโทษเท่านั้น ส่วนเรื่องที่จะจัดการราชครูเจียงอย่างไรต่อไป สุดท้ายแล้วผู้ที่ตัดสินใจก็ยังคงเป็นเจียงรวน การยื่นมือเข้าช่วยในครั้งนี้ เขาไม่ได้หวังว่านางจะต้องรับรู้ แต่หากเจียงรวนได้รู้เรื่อง ก็ใช่ว่าจะทายไม่ถูก จินเอ้อทอดถอนใจด้วยความเสียดาย แล้วก็ขอตัวจากไป ณ ตำหนักสื่อเมิ่งในวังหลวง เจ้าจอมมารดาเฉินกำลังดื่มสุราด้วยสีหน้าเคร่งเครียด สุรานี้นับเป็นยอดสุราที่ขนข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแดนเปอร์เซีย สีสุราชั้นดีมีความกระจ่างใสประดุจเนื้อแก้ว สะท้อนแสงสีม่วงอ่อนๆออกมาจากจอกหยก ดูงดงามล้ำค่ายิ่งนัก เจ้าจอมเฉินนั่งอยู่บนแท่นหินอ่อน จิบสุราพลางหลับตาลงมุมปาก ยกยิ้มบางๆทว่าน้ำเสียงกลับเย็นเยียบ เจ้าว่าเห็นเจียงรวนกับหลิวมินฉุดกระชากลากแขนกันอยู่ในอุทยานบุพชาติ แล้วยังมีท่านอ๋องจินอิงเข้าไปช่วยเหลือนางในตอนท้ายอย่างนั้นหรือ เจ้าจอมมารดาเฉินเอ่ยถาม นางกำนัลผู้นั้นก้มหัวลงต่ำกว่าเดิม ทูลเจ้าจอมเป็นเช่นนั้นเพคะ เพลง เสียงจอกหยกล้ำค่าแตกกระจายบนพื้นดังกังวาน หยกชั้นดีกระจัดกระจายไม่เหลือสภาพ เหมือนกับสีหน้าของเจ้าจอมมารดาเฉิน ที่ดูคล้ายว่าใกล้จะแตกร้าว ถ้าเรื่องนี้ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเป็นความจริง ก็เท่ากับว่าเจียงหรวนและหลิวหมินมีสัมพันธ์ลับๆต่อกัน เมื่อแรกได้ฟังก็รู้สึกประหลาดใจ พอได้ยินว่าเซียวเสาเองก็ออกหน้ามาปกป้องเจียงหรวนด้วย เฉินกุ้ยเฟยก็รู้สึกเหมือนกับหัวใจถูกกดทับอย่างหนักหน่วง โกรธ เกลียดเหลือจะทน ในวังหลวงแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดเป็นที่ต้องตา เจ้าจอมมารดาเฉิน ไม่มีสิ่งใดที่กระตุ้นความรู้สึกตื่นตัว ให้หัวใจเต้นรัวราวกับสาวแรกแย้มได้เลย นอกจากเซียวเสาผู้นั้น ในวันที่นางถวายตัวฮ่องเต้ก็มีสาวงามอยู่แล้วกว่า 3,000 ชีวิต เฉินกุ้ยเฟยอาศัยที่ครอบครัวของตน มีความดีความชอบ อาศัยที่มีบุคลิกงดงามอบอุ่น ค่อยๆเพิ่มยศ เพิ่มบรรดาศักดิ์ให้กับตนเอง ทว่าแท้จริงแล้วทุกครั้งที่นางต้องเข้าใกล้ฮ่องเต้ ก็มีแต่ความเฉยชาเบื่อหน่าย แต่กับเซียวเสานั้นต่างกัน เขาเป็นบุรุษในฝันของเหล่าสตรี มีความแข็งแกร่ง ดิบเถื่อน และร้อนแรงอยู่ในกระแสโลหิต ทำให้รู้สึกเร่าร้อน ทุกครั้งที่เดินสวนกัน แม้ว่าจะได้เห็นเขามาตั้งแต่เมื่อครั้งยังเป็นเด็กชาย อีกทั้งเซียวเสาเองก็มีอายุไม่ต่างจากเสวียนหลีนัก แต่เฉินกุ้ยเฟยก็ไม่อาจข่มใจ ให้ปล่อยวางเขาลงได้ เขาคือชู้รักในความฝันของนาง ทั้งทรนงองอาจและเปี่ยมไปด้วยพละกำลังของชายฉกรรจ์เต็มตัว เปี่ยมไปด้วยแรงพิศวาสในแบบที่ชายใดก็ไม่อาจเทียบเทียม นางโหยหาเรือนกายกร้าวแกร่งของเขาเหลือเกิน โดยวาดหวังในตัวเซียวเสาเฝ้ามองดูเขาตั้งแต่เมื่อครั้งที่บิดามารดาของชายหนุ่มเสียชีวิต วางแผนไว้ว่าสักวันจะต้องดึงเขามาเป็นชู้รักลับๆของตนให้จงได้ จึงลอบกำจัดสตรีทุกนางที่เขาเคยมีสัมพันธ์ด้วย หลังจากออกศึกทุกครั้ง เสี่ยวเสามักกลับมาตักตวงความสุข ตามประสาชายหนุ่มในหอนางโลม หากเฉินกุ้ยเฟยล่วงรู้เข้าเมื่อใดไม่ว่าหญิงสาวเหล่านั้นจะเป็นใคร ก็ต้องตายทั้งสิ้น ต่อให้เป็นหญิงงามอันดับหนึ่งของหอคมเขียว ที่เสี่ยวเสาเคยเลี้ยงดู นางก็จับกุดหัวไม่มีเหลือ ทว่าหญิงสาวก่อนหน้านี้ที่เคยลอบกำจัด ไม่เคยมีคนใดตำแหน่งสูงศักดิ์เทียมเท่ากับเจียงรวนมาก่อน เสี่ยวเสาระมัดระวังตัวอย่างมาก เขาไม่เคยมีท่าทีว่าถูกตา หรือมีใจหมายปองคุณหนูตระกูลใหญ่คนใดเลย สำหรับเขาสตรีก็เพียงแค่ ไว้ใช้ตอบสนองความต้องการทางกายเท่านั้น แต่คราวนี้ชายหนุ่มทำตัวราวกับมีความรัก แล้วความรักครั้งแรกของเขาก็สูงศักดิ์เป็นถึงองค์หญิง แล้วจะไม่ให้นางโกรธราวกับอสนีบาตได้อย่างไร ตอนนี้ความริษยาโกรธแค้นฝังแน่นอยู่ในใจเจ้าจอมมารดาเฉิน ดุจว่าความฝันอันงดงามของวัยสาวกำลังหนีห่างไปไกลแสนไกล หากจะบอกว่าก่อนหน้านี้เจียงรวนเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งที่กล้าท้าทายตน แต่นับจากนี้ไม่ใช่แล้ว นับแต่นี้ไป เจียงรวนคือศัตรู เฉินกุ้ยเฟยตัดสินใจเด็ดขาด เจียงรวนผู้นี้จะปล่อยให้หายใจอยู่ในโลกใบเดียวกันอีกไม่ได้ สีหน้าที่เคยอบอุ่นสง่างาม ยามนี้บิดเบี้ยวทะมึงทึง ทำให้ผู้ที่ได้พบเห็นต่างรู้สึกหวาดผวา จบ บทที่ 47 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ